ทีนี้เราจะมา <coughs> อ่านบทกวีกันนะครับ แล้วก็จะอธิบายบทของกวีกันนะครับ บทกวีบทนี้ชื่อว่า ธรรมิกะวิถีกวีนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังก่อนนะครับ สืบสายธรรมดำรงคุณธรรมชาติ ดวงกวีมุนีปราชญ์ราษฎร์วิถี สละทิ้งโลกธรรมนำโลกีย์ เดินหลีกลี้สู่ป่าเขาลำเนาไพรนะครับ วิถีกวีธรรม ปรือมัคคาเมตตาโลก สร้างกวีพลีประโยชน์โลกสดใส ผู้ยิ่งใหญ่ใจกว้างขวางกว่าสิ่งใด รู้ก้าวไกลในดีชั่วทั้งตัวตน บทกวีชี้หนทางสร้างสันติ ชนดำริมีศาสตร์ศิลป์ทั่วถิ่นหน ธรรมดำเนินคู่เส้นทางของปวงชน ส่วนผสมบ่มปัญญานรากร อดีตกาลหมู่พาลชนคนผยอง ไร้กวีมิปองรองครองวาสี ปัจจูหะ ย่ำกลายล้างปฐพี อนุชนคนกวีมิดำรง ทางกวีออกลี้ห่างผลประโยชน์ ริเหตุโทษไม่ปานโปรดโกฏิพิษสง ขืนไม่ทิ้งยิ่งเหินห่าง พลางเลวลง เพียงกลุ่มพงทรงซากเน่าเถ้าธุลี ความรุ่มร้อนประชาชนสากลโลก วิปโยคโกลาหลคนใจผี เห็นแก่ตัวมัวแต่เอาเขลาสิ้นดี หลงความมีกับความเป็นพิเรนคน นักกวีมิสั่งสมบ่มทรัพย์สิน อยู่เคียงดินกินเคียงฟ้าวนาสน ไม่ขูดรีดสินเงินทรัพย์ของปวงชน หน้าที่ตนไม่เรียกร้องของตอบแทน กวีฟ้ามีปัญญารักษาศีล การอยู่กินมิหลอกลวงทวงแสวง พฤติกรรมไม่อวดดีมีแสดง ไร้แอบแฝงอยุติธรรมสำคัญตน บทวรรณาธรรมกวีที่ลิขิต จากดวงจิตพิศบทธรรมน้อมนำผล มอบประโยชน์อันสูงสุดแด่ปวงชน หมดทุกข์ทนพ้นจุดหมายสายกวีนะครับ อันนี้เป็นวิธีถ้าพูดถึงก็คือมรรคของกวีธรรมนะครับ จริงๆคำว่ากวีนี่คือนักปราชญ์นะครับ ที่แสดงออกในลักษณะของการใช้นะการร้อยกรองในกวีนะครับ ร้อยเรียงในภาษานะครับ ให้ความงดงาม แต่ในภาษาที่แสดงนั่นเป็นไปและชี้นำให้พวกเรานี่เป็นไปในแนวทางที่จะประพฤติปฏิบัติในแนวทางของความอิสระนะครับเนี่ยนี่คือกลของมรรคาของแนวทางของวิถีของกวี วิถีคือมรรคานะมรรคหรือแนวทางของกวีนี่ครับกวีนี่เป็นไปเพื่อการสละโลกนะครับ เป็นตัวของตัวเองมีเหตุผลเป็นตัวของตัวเอง และเอาจิตวิญญาณเนี่ยแหละครับเข้าถึงจิตวิญญาณของธรรมชาตินะครับ เอาจิตวิญญาณเนี่ยเข้าถึงเหตุปัจจัยของธรรมชาตินะครับเขาว่าดวงกวีมุนีปราชญ์ราชวิถีนะครับ สละทิ้งโลกธรรมนำโลกีเดินหลีกลี้สู่ป่าเขาดำเนาไพรกวีธรรมปรือมัคคาเมตตาโลกคำว่าปรือมัคคานี่ถ้าเป็นภาษาอย่างพระพุทธเจ้าคือการบรรลือสีหนาทนะครับชี้มัคคาคือมรรค นะครับวิถีในการประพฤติปฏิบัตินะครับให้พวกเรานำวิถีแห่ง นักปราชญ์เหนือกวีปราชญ์พวกนี้นะครับไปดำรงนะครับไปสั่งสอนไปอบรมและเป็นการวางแนวทางนะครับเพื่อให้เราเนี่ยนะครับเข้าสู่วิถีแห่งสันติ แห่งความสงบนะครับสิ่งพวกนี้เขาว่าเป็นนกลไกทางธรรมชาตินะครับนักปราชญ์นี่นะครับกวีเนี่ยจะเป็นศิลป์จะเป็นกวีก็คือกวีศิลป์ก็คือกวีศิลปะของกวีเนี่ยคือมรรควิธีคือวิถีการดำเนินชีวิตอย่างพระสงฆ์ของเราเนี่ย นะครับถ้าพูดอีกจากหนึ่งครับว่าพระสงฆ์ในการดำเนินชีวิตของเรานะครับที่อุ้มบาตรนะครับ เดินบิณฑบาตโปรดเมตตาหรือเกื้อกูลต่อญาติโยมนะครับญาติโยมเข้ามาใส่บาตรเกื้อกูลซึ่งกันและกันเนี่ยนี่เป็นศิลปะในการดำเนินชีวิตนะครับในมรรควิธีของกวีที่ถูกต้องนะไม่มีการเบียดเบียนนะครับไม่มีการใช้กุศโลบายหรือเพ่ห์อุบายนะครับเพื่อให้ได้เกิดทรัพย์สินเงินทองหรือว่ายศถาบรรดาศักดิ์แต่เป็นการตอบสนองซึ่งคุณงามความดีในวิถีของนักปราชญ์คือว่าครูบาอาจารย์นะครับที่ท่านสามารถสละตนพ้นจากมลทินทางโลกนะครับความสละตนนะครับ พ้นจากมลทินทางโลกคือกิเลสตัณหานะครับความวิปโยคทางโลกครับคือเสียงเกียรติยศนะครับการที่ท่านสามารถสละตนให้พ้นจากภัยจุดนั้น เข้ามาอบรมนะครับพิจารณาอบบ่มพละอินทรีย์ในจิตใจของตัวเองเพื่อให้เกิดอินทรียานนะครับในมรรคาและอาศัยมรรคาคำสอนพระพุทธเจ้านะครับนำมาประพฤติปฏิบัตินะครับการประพฤติปฏิบัติในแนวทางนี้แหละครับมันเป็นศิลปะของนักกวีแล้วกวีธรรมเนี่ยครับคือการชี้นำให้พวกเราหลุดพ้นจากทุกข์นะครับสังเกตในคำสอนหรือครับการแต่งภาษาออกมาในภาษากวี จะเป็นภาษาในการชี้นำให้พวกเราเนี่ยสละจากความยึดถือในลาภสักการะชื่อเสียงเกียรติยศ มุ่งเข้าไปสู่สันตินะครับ วิธีที่เป็นไปเพื่อสันติ เพื่ออิสระ เพื่อเสรี เพื่อความสงบ เพื่ออิสรภาพ ก็คือการนำตัวเราของตัวเราเองเนี่ยครับเข้ามาสู่ธรรมชาติก่อน นะครับ สละทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศนะครับ ทิ้งส่วนนี้ก่อนแล้วก็เอาตัวเองเข้ามาอยู่กับธรรมชาติ แล้วก็ให้วิถีชีวิตเนี่ยครับให้มันกลมกลืนกับธรรมชาติ รู้เหตุปัจจัยของใบหญ้าในความเติบโตขึ้นมานะครับรู้เหตุปัจจัยในการสละตนและทิ้งตนนะครับ รู้จักพืชพันธุ์และเผ่าพันธุ์ของมันนะครับ รู้จักเหตุปัจจัยของธรรมชาติอย่างนี้ รู้จักฤดูกาลแห่งความเปลี่ยนไปนะครับ รู้จักการแปรเปลี่ยนของธรรมชาติ การเรียนรู้จากความแปรเปลี่ยนของธรรมชาตินี่ครับเป็นจุดผลักดันนะครับและจุดเรียนรู้นะครับในการสำนึกรู้ตนนะครับ เพราะถ้าเราสามารถเข้าใจกลไกวิถีของต้นไม้ใบหญ้าที่ว่าวงจรของธรรมชาติพวกนี้ เราก็จะสามารถเข้าใจวงจรของชีวิตเรา ในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องชอบธรรมนะครับ เข้าใจวงจรของธรรมชาตินะครับ เข้าใจวงจรในการดำเนินชีวิต และเข้าใจวงจรในวิถีคิด ท่านเรียกว่าทิฏฐิในมรรคแปดนะครับ ทีนี้กลไกในการประพฤติปฏิบัติตรงนี้นะครับ มันจะสามารถชี้นำให้เราไปสู่ความสงบเรียกว่าสันตินะครับ เดินดีกนี้สู่ป่าเขาลำเนาไพรนะครับนำตนให้พ้นจากภัย ภัยคือโลกธรรม สละทิ้งโลกธรรมนำโลกีนะครับ เดินดีกนี้สู่ป่าเขาลำเนาไพรกวีธรรมปรือมัคคาเมตตาโลก สร้างกวีพลีประโยชน์โลกสดใสนะครับ คำว่าพลีประโยชน์ให้แก่โลกก็คืออาศัยความรู้ความเห็นและความถูกต้องของเราในการเรียนรู้ในการสละตนนะครับ รู้จักวิถีแห่งมรรคานะและอาศัยวิถีแห่งมรรคาในความคิด วิถีแห่งการดำริวิถีแห่งการเจรจา วิถีแห่งความภาคเพียรวิถีแห่งการทำงาน วิถีแห่งการเรียนรู้ วิถีแห่งสติ วิถีแห่งสมาธิ วิถีแห่งปัญญานะครับ เป็นส่วนประกอบกลมกลืนในมรรคจิตนะครับ เพื่อขับเคลื่อนจิตใจนี้ให้พ้นจากโลกียวิสัยโลก ให้พ้นจากโลกธรรมนั่นแหละพูดง่ายๆครับ การประพฤติปฏิบัติของนักกวีนะครับ ไม่ได้แต่งกวีนะครับ เพื่ออวดอ้างโลก ไม่ได้แต่งกวีเพื่อชี้นำโลกในทางที่ผิด แต่การแต่งกวีนี้นะครับ แต่งธรรมในกวีนี้นะครับ เป็นการชี้นำนะครับ พวกเราทั้งหมดเนี่ยเป็นไปเพื่อความสงบ สังเกตดีๆครับ เป็นไปเพื่อสันติ การที่ท่านชี้ให้เราสละโลกธรรมนะครับ ก็คือคำสอนพระพุทธเจ้านะครับ การที่ชี้ให้เราสละความยึดถือในอัตตาตัวตนนะครับก็คือการชี้ให้พวกเราเนี่ยเป็นไปในวิวัตตะ ก็คือปฏิจจสมุปบาทฝ่ายวิวัตตะเขาเรียกว่าฝ่ายดับทุกข์นะครับ นี่คือกลไกของมัน เรามองรู้ว่าแค่สายลมที่พัดมาเนี่ยนะครับ มันยังสามารถซาบซึ้งที่สุดนะครับ สายลมของธรรมชาตินะครับ กับสายลมปากของคนเนี่ยมันจะมีความต่างกัน ลมปากของคนแม้ยกยอปอปั้นก็ช่างเถิดนะครับ มันมีความแฝงอยู่ซึ่งนัยยะหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างในคำพูดนั้นๆ แต่ถ้าสายลมที่เป็นธรรมชาติอย่างนี้นะครับ เราจะสามารถเข้าใจมันนะครับ สายลมนี้เป็นธรรมชาติเมื่ออากาศร้อนพัดมา สายลมก็ร้อน เมื่ออากาศเย็นพัดมาสายลมก็เย็นนะครับ อารมณ์ความรู้สึกของเราก็ไม่ต่างกับสายลมที่พัดมากระทบกาย บางสิ่งบางอย่างกระทบทางอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะกระทบมาบางสิ่งบางอย่างเรียกว่าทุกขเวทนา บางสิ่งบางอย่างเรียกว่าสุขเวทนา แต่ทั้งหมดเป็นสายธรรมของธรรมชาตินะครับ ถ้าเราเข้าใจสักแต่ว่าสายธรรมจะเป็นอย่างนี้ กวีธรรมน้อมนำธรรมนำสู่ใจนะครับนำใจนำวิถีความคิดและการดำริในมรรคจิตเนี่ยนะครับดำเนินวิถีในการอบรมตนเองบ่มพละบ่มอินทรีย์บ่มปัญญาจุดนี้ เราจะสามารถซึมซับธรรมชาติว่า สมัยก่อนเนี่ยนะครับ ธรรมชาตินี้ที่พระพุทธเจ้าเรียนรู้ พระพุทธเจ้าเรียนรู้ธรรมชาติจากธรรมชาติ แล้วน้อมธรรมชาติมาสู่ตน เรียนรู้ตนเข้าหาจิต น้อมนำจิตละพ้นตนนะครับคำว่าน้อมนำจิตละพ้นตนคืออะไรนะครับ ตนนี่แหละครับเป็นปัญญาและปัญญานี่แหละพึ่งพาอาศัยในความจริงของตนเอง และอาศัยมือซ้ายกับมือขวาชำระชะล้างซึ่งกันและกันเห็นไหมครับ การชำระล้างซึ่งกันและกันคืออาศัยเหตุปัจจัยทางโลกนี่แหละเพื่อล้างเหตุปัจจัยทางโลก ถ้าอีกอย่างหนึ่งท่านว่าอาศัยตัณหาล้างตัณหาอาศัยทุกข์ละทุกข์นะครับ อาศัยทุกข์ทิ้งทุกข์คือกลไกในการพิจารณาคำสอนพระพุทธเจ้านี่เป็นกลไกมาจากธรรมชาติทั้งหมด การละนั่นแหละครับจะทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาในสติปัญญานะครับ อย่าลืมว่าต้นไม้ทั้งหมดเนี่ยนะครับใบไม้หมากผลไม้ทั้งหมด ถึงฤดูกาลหนึ่งมันก็สามารถที่จะทิ้งใบตัวเองเพื่อรักษาลำต้น เขาเรียกหน้าแล้ง หน้าแล้งนี่อาหารไม่เพียงพอฤดูกาลความอุดมสมบูรณ์นะครับ ปุ๋ยอาหารนะครับ น้ำความไม่อุดมสมบูรณ์อย่างนั้นนะครับ ต้นไม้ต้องทิ้งใบ เพื่อรักษาลำต้นให้ตัวเองทรงอยู่ตราบใดแต่ถ้าเมื่อเข้าฤดูฝนอย่างเงี้ยนะครับเขาว่าฤดูฝน เมื่อเข้าฤดูฝนแล้วต้นไม้ใบหญ้าก็จะเขียวขจีนะครับ บ่มหน่อเพาะหน่ออ่อนขึ้นมา และแตกใบเขียวขจีขึ้นมาหมากผลเริ่มออกในหน้าฝน นี่เพราะว่าเหตุปัจจัยเป็นตัวประกอบนะครับ ที่จะส่งผลให้เกิดมาเกิดผลขึ้นมา ก็เหมือนกันวิถีของการประพฤติปฏิบัติเหมือนกันครับ ต้องอาศัยเหตุปัจจัยเป็นส่วนร่วมนะครับ เรียกว่าสัมปยุตธรรมหรือทานก็ดีศีลก็ดีภาวนาก็ดี สิ่งนี้เป็นปัจจัยให้เราเข้าถึงความอิสระ เข้าถึงความเสรี เข้าถึงการสละตนนะครับ การที่พระพุทธเจ้าท่านใช้อุบายในการพิจารณาทั้งหมด จะพิจารณาอสุภะก็ดี จะเล่นสติปัฏฐานสี่ก็ดีนะครับ ตลอดทั้งการพิจารณาความตายการพิจารณานะครับ โทษนะครับ แห่งลาภสักการะด้วยชื่อเสียงเกียรติยศก็ตามนะครับ แต่กลไกทั้งหมดเนี่ยมันเหมือนกับปุ๋ยมันเหมือนกับปัจจัยร่วมนะมันเหมือนกับดินฟ้าอากาศเป็นปัจจัยร่วม เพื่อให้เราละจากความยึดถือในความมีตัวตน เหมือนกันครับในสายกวีชั้นต้นเนี่ย กวีทั้งหมดต้องสละทิ้งลาภสักการะชื่อเสียงเกียรติยศออกมาก่อน กวีในสายธรรมนะครับ กวีสายธรรมต้องสละลาภ ชื่อเสียงเกียรติยศทิ้งมาให้หมดนะครับ ไม่ใช่กวีสายการเมือง ไม่ใช่กวีสายสังคม แต่กวีสายธรรมจะน้อมนำพวกเราเนี่ยให้ออกจากทุกข์ กำลังจะชี้ความจริงให้พวกเราได้รับรู้ถึงสภาวะของความจริง ว่าความยึดถือนั่นคือความทุกข์ และเหตุปัจจัยอย่างนี้นะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยพากันพ้นจากโลกธรรมได้ และมีความอิสระเสรีในการดำเนินชีวิตนะครับ เราสามารถที่จะเพ่งพิศในป่าเขาลำเนาไพร เราสามารถที่จะเพ่งพิศหมู่มวลสัตว์ที่อยู่ร่วมกับเรา เราสามารถมีอิสระเสรีมีความว่างพอที่จะเพ่งพิศโทษภัยในทางโลก นี่คือกลไกขับเคลื่อนของสายกวีนะครับ กวีธรรมน้อมนำธรรมเนี่ยนำใส่ใจ คือนำใจตัวเองมาเป็นครูตนนำเหตุผลทั้งหมดในความอยากมาเป็นโทษภัย และอาศัยโทษภัยในความอยากของเราเป็นตัวผลักดันให้พวกเราเนี่ยครับออกมาจากโลกโลกียวิสัย ทิ้งโลกทิ้งสังคมจุดนั้นมานะครับ แล้วก็อาศัยเหตุผลในความจริงเนี่ยปรือมัคคาหรือทำประโยชน์ให้แก่โลก คือเมตตาเกื้อกูลโลกนะครับ อีกอย่างหนึ่งท่านว่านะครับ ทางกวีออกลี้ห่างผลประโยชน์นะครับ รู้เหตุโทษไม่ป่าโปรดโกฏิพิษสง ขืนไม่ทิ้งยิ่งเหินห่างพลางเร็วลงนะครับ เพียงกลุ่มพง ทรงซากเน่าเถ้าธุลี ความรุ่มร้อนประชาชนสากลโลก วิปโยคโกลาหลคนใจผี เห็นแก่ตัวมัวแต่เอาเขลาสิ้นดี หลงความมีกับความเป็นพิเรนคนนะครับ นักกวีมิสั่งสมบ่มทรัพย์สิน อยู่เคียงดินกินเคียงฟ้าวนาสน ไม่ขูดรีดสินเงินทรัพย์ของปวงชน หน้าที่ตนไม่เรียกร้องของตอบแทน อันนี้มันเป็นวิถีทางพระทั้งหมดเลย นะครับ ถ้าเป็นพระ เป็นนักกวีในส่วนของธรรมก็น่าสนใจ เพราะวิถีเรามันเป็นวิถีที่เราสามารถที่จะมีศิลปะในการดำรงชีพอยู่ได้อย่างถูกต้องชอบธรรม ไม่ต้องเบียดเบียนคนอื่น ไม่ต้องทำหน้าที่การงานใดๆเลย สามารถน้อมนำจิตน้อมนำธรรมน้อมนำครูบาอาจารย์น้อมนำคำสอนน้อมนำพฤติกรรมน้อมนำจิตน้อมนำธาตุสังขารเนี่ยยกมาเป็นครูมาเรียนรู้มาพิจารณานะครับ สามารถมองเห็นเหตุเห็นโทษเห็นภัยนะครับในความยึดถือครอบครองโลก สามารถเห็นไอ้โทษเห็นเหตุเห็นภัยนะครับ ในความยึดถือธาตุสังขาร นี่คือกลไกที่ว่านะคนเราเนี่ยครับ ถ้ามัวแต่ความยึดถือมันแต่มีแต่คนที่มีใจผีใจผีคือใจที่มีอวิชชานะครับ ใจที่มีแต่ความทุจริตคดโกงนะครับ ใจผีก็มีใจคำว่าผีผีผีนี่สมัยก่อนเนี่ยคนส่วนมากไม่เข้าใจ ผีมันเกิดได้ในเฉพาะในที่มืด ผีจะเกิดได้ด้วยอำนาจของอวิชชาพอเรามีอัตตามีตัวตนก็คือมีอวิชชา เมื่อมีอวิชชามีตัวตนขึ้นมานะครับกลไกขับเคลื่อนในการแสวงหาผลประโยชน์ ด้วยความเบียดเบียนด้วยความทุจริตนะครับ ด้วยความไม่มีเมตตานี่แหละนะครับ กลไกขับเคลื่อนตรงนี้มันเป็นความละโมบโลภลาภความละโมบโลภลาภพวกนี้ความเห็นแก่ตัวพวกนี้ไม่ใช่วิถีทางปราชญ์ เพราะปราชญ์เป็นการแสดงลักษณะของความจริงนะครับ เป็นการแสดงรู้ในความจริงและชี้นำให้พวกเราเนี่ยสละออกจากทุกข์เพื่อความถูกต้อง นั่นคือวิถีทางปราชญ์ครับ แล้วก็ปราชญ์เนี่ยนะครับ อยู่เคียงดินกิ่งเคียงฟ้าวนาสนไม่ขูดรีดสินเงินทรัพย์ของปวงชนหน้าที่ตนไม่เรียกร้องของตอบแทนกวีฟ้ามีปัญญารักษาศีลการอยู่กินมิหลอกลวงทวงแสวงพฤติกรรมไม่อวดดีมีแสดงไร้แอบแฝงอยุติธรรมสำคัญตนก็คือความไม่ถือตัวนะครับและก็อาศัยนะครับวิถีในการประพฤติปฏิบัติรักษาศีลภาวนานะครับเจริญการประพฤติปฏิบัตินะครับไม่อวดอุตริมนุษยธรรมนะครับอาศัยเหตุผลทางธรรมชาติเป็นตัวขับเคลื่อนในการเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับคือกลไกตัวนี้เราต้องสามารถเข้าใจในวิถีธรรมชาติเพราะกลไกในวิถีธรรมชาติมันต้องมาทางนี้ถ้าไม่มาทางนี้มันไม่ใช่เป็นไปเพื่อความสงบแม้ปราชญ์จะแต่งวิถีในกวีธรรมยังไงก็ช่างแต่การแต่งวิถีในกวีธรรมต้องเป็นไปเพื่อละเป็นไปเพื่อปล่อยเป็นไปเพื่อวางเป็นไปเพื่อซึมซับกับธรรมชาติเป็นไปเพื่อสาระของธรรมและก็สามารถที่จะน้อมนำธรรมในข้อปฏิบัติหรือคำพูดหรือกวีหรือสายธรรมนี้นำมาประพฤติปฏิบัติ ที่จะเป็นไปในมรรคาแห่งความสงบหรือมรรคาแห่งความสันตินะครับนี่คือกลไกในการขับเคลื่อนไปนะนี่คือบทกวีอีกบทหนึ่งนะครับเรียกว่าวิถีของกวีนะครับนี่คือกลไกอีกตัวหนึ่งนะครับ พอแล้วมั่งนี่ครับตัววิถีกวีเนี่ย พอแล้วล่ะครับไป